สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเอลินาตาลีค่ะ
พาวกนรีชลัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
วิตามิน
พลิง
รายการที่จะช่วยเติมอาหารเสริมด้านสุขภาพและความงามทำให้คุณสวยพริ้งไร้ที่ติค่ะ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนเตรียมข้อมูลมาแน่นๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยความงามเรื่องสุขภาพ เรื่องนวัตกรรมต่างๆ อัดแน่นเลยทีเดียว
ใช่ล่ะเรามากไปกว่านั้นนะเรายังมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยนะคะใครที่อยากติดตามช่วงที่3มีมาฝากแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ค่ะเอลินค่ะต้องพูดถึงเรื่องความลำบากนิดนึงใครที่มีญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะบางทีเนี่ยการแสดงอาการการตอบสนองเนี่ยดูได้ยากมากเพราะว่าเขาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะบางทีเนี่ยเขาไม่สามารถบ่งบอกอะไรเลยว่าเขาต้องการอะไรอยากจะไปหยิบนู่นอยากจะไปหยิบนี่คันตรงนี้ก็เกาไม่ได้
ใช่ ใช
ถูกไหม่คะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เลยนะคะเกิดนะคะสิ่งดีๆนี้ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยสื่อสารทางสายตาสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นเองมีชื่อเรียกว่าเซนนั่นเองค่ะซึ่งเซนเนี่ยนะคะคุณปิยศักดิ์นะคะบุญคมรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท
อืม
Meditech Solution จำกัดนะคะเป็นผู้คิดค้นเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะคะเขาบอกว่าได้รับโจทย์จากเพื่อนมานะคะเขาบอกว่าให้เพื่อนบอกว่าให้ช่วยพัฒนาอุปกรณ์ที่ช่วยสื่อสารระหว่างเขากับพ่อให้หน่อยเพราะพ่อเขาเนี่ยป่วยเป็นโรค
ค่ะยังไงเอ่ย
ALS นะคะหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นเองซึ่งโรคนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถสื่อสารหรือว่าพูดจาหรือว่าแม้แต่เขียนหนังสืออะไรได้เลยนะคะทั้งที่สมองเนี่ยรับรู้เป็นปกติเลยนะ
จ้ะ
รู้สึกตัวอะไรทุกอย่างนะคะแต่ว่าเราก็คือเราจะยากในการคาดเดาเกี่ยวกับอาการของเขานั่นเอง
ใช่ ใช่ คือเราจะเห็นโลกนี้บ่อยมากเลยนะในละครไทยอะไรเงี้ยคุณหญิงย่ารู้แล้วว่ามียาพิษแต่แบบบอกไม่ได้ใช้แค่ลูกตาอย่างงี้
ค่ะ
แต่ต้องมีใช้เครื่องนี้รับรองดีแน่นอน
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เจ๋งมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ เขาบอกว่าหลังจากได้โจทย์จากเพื่อนมานะคะ ก็ได้ใช้เวลาศึกษาข้อมูลงานวิจัยนวัตกรรมต่างประเทศอยู่ระยะหนึ่งเลยแหละ จนไปสะดุดกับเทคโนโลยีหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีการติดตามดวงตานั่นเองของต่างประเทศค่ะเลยเกิดไอเดียเฮ้ยเอามาต่อยอดทำเป็นของในประเทศไทยเราดีกว่า
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มาก เขาก็เลยค่ะปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีให้เป็นของคนไทยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถสื่อสารกับญาติได้
ก็ดีเหมือนกันนะคะและที่สำคัญหลังจากนั้นนะคะเขาได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่เขาศึกษาเนี่ยนะคะ นำไปที่สำนักงานนะคะนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่าสนชนั่นเองเพื่อที่จะไปขอทุนต่อยอดในการวิจัยต่อยอดในการพัฒนาต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อให้ช่วยสื่อสารออกมาทางสายตาได้เนี่ยนะคะแล้วก็เขาจะนำส่งต่อให้แพทย์เนี่ยนะคะเพื่อไปทำการทดสอบประสิทธิภาพก่อนนำไปใช้งานจริงค่ะ
จ้ะ เลิศที่สุดคุณผู้ชมค่ะ และเขานะคะก็ได้นำอุปกรณ์นี้แหละไปพัฒนาทางการแพทย์จริงๆผลปรากฏว่านะคะแพทย์เนี่ยจากสถาบันประสาทวิทยาค่ะได้ใช้กับกลุ่มคนไข้อาสาสมัครที่เป็นอัมพาตจำนวน
ค่ะ
10 ท่านด้วยกัน
อืม
แล้วนะคะก็ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการจริยธรรมการแพทย์ของกรมการแพทย์ด้วย ผลที่ได้ค่ะเขาบอกว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะมีความปลอดภัยต่อผู้ป่วยมากๆเลย เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่ป่วยอยู่
อืม
คือสามารถสื่อสารกับแพทย์ได้บอกได้ว่าต้องการอะไรผู้ดูแลตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไง
ค่ะ ดีนะดีมากๆเลยล่ะฉันว่า
บอกได้ดีถึงแม้จะไม่ได้ลุกเดินพูดนู่นนี่นั่นแต่มันสามารถแสดงอาการได้
ความคิดมันสามารถออกมาได้
ใช่ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เมื่อพัฒนาเจ้าอุปกรณ์ที่ชื่อเซนเสร็จแล้วนะคะ คุณปิยศักดิ์ค่ะ ก็ไม่ได้ช่วยแค่เพื่อนพ่อของเพื่อนเขาคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสามารถช่วยคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้มากกว่า 700,000 คน
อู้เยอะเลยนะ
จากจุดเล็กๆอ่ะ
อ๋อนะคะและจุดเด่นนะคะของเซนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีซอฟต์แวร์ที่เป็นภาษาไทยสามารถเนี่ยนะคะที่จะพิมพ์คำภาษาไทยได้แล้วก็สามารถป้อนข้อมูลเป็นภาษาอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญเขารองรับนะคะการใช้งานแบบไร้ขีดจำกัดเขาบอกว่าคนที่มีตาข้างเดียวหรือว่าตาบอดเนี่ยนะคะข้างเดียวเนี่ยก็สามารถบ่งบอกความรู้สึกได้นะคะผู้ป่วยสายตาเอียงนะคะผู้ป่วยสูงอายุมีอาการต้อนะคะผู้ป่วยสายตาสั้นหรือว่าสวมใส่แว่นก็สามารถรับรู้ได้เช่นเดียวกันนะคะรวมถึงมีนะคะเมนูฉุกเฉินเผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินก็สามารถกดปุ่มปุ๊บเนี่ยแพทย์ก็จะรู้ทันที
จ้ะ จ้ะ อ่ะ อุ้ยดีมากๆเลยนะคะ
เนาะ
ทีนี้เนี่ยเราไปเปรียบเทียบของกับของเทคโนโลยีที่ต่างประเทศดีกว่า
ค่ะ
สำหรับที่ต่างประเทศนะคะเขาอธิบายว่าทางสำหรับต่างประเทศนั้นจะใช้เป็นเทคโนโลยีอินฟราเรดเซนเซอร์นั่นเองในการตรวจจับการกระพริบดวงตา ก็คือผู้ป่วยกระพริบตายังไงก็สามารถออกมาบอกได้นะคะว่าเขารู้สึกอะไรยังไงทั้งสองข้าง
อืม ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนไข้บางทีมีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าสามารถสื่อสารได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นถ้ามาใช้กับคนไทยเนี่ยบางทีญาติก็เอาไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น่และอีกอย่างหนึ่งนะคะจะมีแบบเขาเรียกเป็นไฟ
อืม ใช
LED อยู่แล้วมีหลายหลอดมาก
อือหือ
ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียไปเนี่ยการสื่อสารมันเปลี่ยน แต่
อ๋อ
คนไข้เนี่ยไม่รู้ตัวว่าเสีย ผู้ดูแลก็ไม่รู้ตัวว่าเสีย
ค่ะ
กว่าจะรู้ว่าแบบอ้าวสื่อสารกันผิดก็คือหลอดไฟต้องเสียทั้งหมดแล้ว
อ๋อก็คือถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆเราก็จะไม่รู้
นี่คือข้อแตกต่าง ใช
อ๋อก็อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะนวัตกรรมเนาะแต่ว่าถือว่านวัตกรรมนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่ดีเยี่ยมเลยเพราะว่าได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ
่ ค่ะ
ICT Award Thailand นะคะและโดยได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะให้ไปเข้าแข่งขันที่ประเทศฮ่องกง เพื่อไปชิงรางวัลในระดับเอเชียแปซิฟิกนะคะ และก็รางวัลที่เขาได้เนี่ยก็เป็นรางวัลโครงการวิทยาศาสตร์สู่ความเป็นเลิศจากวุฒิสภาอีกด้วยค่ะ
เลิศนะคนไทยเก่งที่สุดปรบมือปั๊บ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 
ปรบมือ นะ
เก่งภูมิใจมากเลยนะในความเป็นไทยจากจุดเล็กๆอะสามารถต่อยอดได้
ค่ะ
ช่วยได้ทั้งเพื่อนของตัวเองแล้วก็ช่วยคนได้700,000กว่าคนด้วย
ที่สำคัญดีที่เป็นภาษาไทยนี่แหละเพราะว่า
ถูกต้อง
รองรับนะคะคนป่วยที่เป็นคนไทยได้จริงๆนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเก๋ๆของคนไทยแล้วไปดูเรื่องแปลกๆกันมากดีกว่าที่ประเทศจีนแปลกเลยต้องบอกว่าประเทศจีนคุณผู้ชมค่ะเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มากประชากรเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอะไรแปลกๆในจีนเยอะมากมีอาชีพแปลกอาชีพหนึ่งซึ่งตอนนี้สาวๆไปพวกเราทำงานนี้กัน
ค่ะ แปลกขนาดไหน ค่ะ อะไร
<laughs> นางแบบ
นางแบบอ๋อก็มีคนทำตั้งเยอะตั้งแยะแปลกตรงไหน
ไม่ใช่นางแบบธรรมดานางแบบหน้าอก งงไหม
หน้าอก ก็นางแบบเซ็กซี่ก็มีเยอะแยะ
หน้าอก ไม่เลยคือต้องบอกว่างานนี้นะคะไม่อาศัยความสามารถไม่อาศัยหน้าตาขอให้คุณมีนมนมนมสามคำนี้เท่านั้นคุณสามารถทำงานนี้ได้
<laughs> อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้เคยได้ข้อมูลมานะคะเดี๋ยวอ่านให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะคะเขาบอกว่านะคะอาชีพนี้เนี่ยนะคะเขาจะถ่ายเฉพาะหน้าอกเท่านั้น
จริง
และสร้างรายได้ให้สาวๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะถึง 20,000 หยวนหรือประมาณ 100,000 บาท
เฮ้ยบินไปจีนดีกว่า
มีเหรอ มีโชว์เหรอไม่มีหยุดก่อนเพราะเขาให้คนสวยๆเท่านั้นหน้าอกสวยๆเท่านั้นหน้าตาเขาไม่เอาเขาเอาเฉพาะหน้าอกอย่างเดียวนะคะเขาบอกว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองหุ่นดีหุ่นสวยเนี่ยนะคะอยากจะเป็นนางแบบเนี่ยไปเลยแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ได้เป็นนางแบบโป๊นางแบบเปลือยอะไรนะแต่เป็นนางแบบพวกชุดเครื่องนอนชุดว่ายน้ำนะคะอะไรที่แบบเซ็กซี่สวยงามชุดชั้นในแบบนี้นั่นเองที่จะครอปเป็นส่วนๆเท่านั้นเอง
พูดไม่ออก อ๋อ จ้ะ อ่า อื ม เอ้ยเขาก็ไปได้คือแบบเขาก็ต้องชอบแบบของแปลกบ้างอะไรบ้างอย่าดูท่าโพสพร้อมแล้วนะ
ก็ได้นะถ้าเสื้อชั้นในเป็นแบบคัพเอหรือว่าเป็นแบบตุ้มๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับเอไม่ได้จริงๆอ่ะฉันต้องถ่ายแบบประมาณบางทรงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้อยู่เหมือนกัน
เปิดบาร์
แต่ว่าจริงๆแล้วนะสำหรับอาชีพนี้เนี่ยสาวๆไปกันเยอะมากเลยนะเพราะไม่จำเป็นต้องใช้หน้าตาคือบางคนรู้สึกว่าเอ้ยจะถ่ายแฟชั่นแบบนี้เนี่ยมันอายอ่ะแล้วแบบเดี๋ยวคนรู้จักเดี๋ยวคนเมาท์มอยทำยังไงดีไม่เอาหน้าจ้ะเอาเฉพาะหน้าอกแล้วรายได้ก็ดีเป็นกอบเป็นกำอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครหน้าตาดีคุณมีโอกาสเป็นนางแบบได้ด้วยเพราะว่าจะมีเอเจนซี่แมวมองนู่นนี่นั่นเห็นว่าหุ่นดีแล้วหน้าตาดีทีนี้ยิ่งเกิด
ไม่ใช่แค่แมวมองนะทีมงานคงมองกันเลยนะ
เลือด
ตากล้
<laughs> เลือดจมูก
องจาก กล้องต่างๆคงแบบมาส่องอะโอ้โห
ดูด้วยดูด้วย
โดมเลยแต่หมายถึงว่าก็เป็นอาชีพที่แบบโอเคนะเขาไม่ได้แบบไปโป๊เปลือยนี่แต่มันก็เป็นอาชีพที่มันต้องใช้งานจริงๆแหมขายชุดชั้นในก็ต้องเห็นหน้าอกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อาชีพนี้รอด จ้ะ ใช่ ถูกต้องอันนี้ดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่กำลังชมภาพอินเสิร์ตของเราอยู่
ไม่แปลกนะคะ
อย่าเลือดไหลนะ
<laughs> เช็ดน้ำลายของคุณหรือว่าหาอะไรมารอง
แต่อยากทำจริงๆนะอาชีพนี้ดูโอเค
อ๋อนึกว่าอยากทำนม
ไม่ใช่ไม่อยากทำนะโออยากทำอาชีพนี้ไงคือแบบว่ามันไม่มีอะไรเสียหายไม่มีใครเห็นหน้าเราด้วยแต่ว่าเราได้เงินเดือนเดือนเป็นแสนนะ
มาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากช่วงนี้นะคะอุบัติเหตุเกิดไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ทำให้คุณเจ็บตัวบาดเจ็บล้มตายก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่านะคะเขาบอกว่าในปี
ค่ะ
2020 เลือดออกในสมองจากอาการบาดเจ็บจะเป็นสาเหตุอันดับ 3 ที่ทำให้คนตายและก็พิการนะคะมาดูซิว่านะคะจะมีส่งผลยังไงเพราะเขาบอกว่าการเกิดเนี่ยนะคะคนตายและพิการเนี่ยปัญหาหลักๆเกิดจากสมอง
อืม จ้ะ
เกิดจากหัวบางคนอย่างเช่นบางคนขับมอเตอร์ไซค์หัวกระแทกอะไรบ้างนะคะทำให้นะคะเวลาส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลเนี่ยกว่าเขาจะสแกนสมองมันยากกว่าจะเข้าเครื่องCT
จ้ะ
สแกนสมองเนี่ยเขาบอกว่าต้องรออ่านผลกว่าจะประมวลผลเนี่ยมันช้ามันนานมันไม่ทันการว่าเอ้ยเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนเลือดคั่งอยู่จุดไหนต้องสแกนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้มีวิธีที่ทำให้ง่ายขึ้นในการช่วยรักษาผู้ป่วยทำให้นะคะเราสามารถประเมินอาการเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วกว่า
อือฮึ ไม่ทัน อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
แต่นี่ต้องขอบอกว่าเป็นได้เบื้องต้นนะแต่ถ้าจะให้ละเอียดละเอียดเนี่ยนะคะก็คงต้องรอทำ
จ้ะ
CT สแกน
อือฮึ
นะคะเขาบอกว่าอาการเบื้องต้นนี้นะคะสามารถตรวจสอบได้โดยเครื่องนะคะ InfraScanner Model 2000 ค่ะเขาบอกว่าใช้การสแกนเข้าไปในสมองเนี่ยนะคะด้วยการใช้เทคโนโลยี Near Infrared นั่นเองนะคะเพื่อตรวจสอบ
อือฮึ
8 จุดในสมองเนี่ยเหมือนรูปที่เห็นนี้ก็จะมี 8 จุดใช่ไหมคะว่า
อ่า
มีจุดไหนบ้างการทำงานของสมองนะคะคือเขาบอกว่าตรวจสอบหลักการก็คือสมองในส่วนที่มีเลือดออกเนี่ยนะคะจะมีปริมาณโฮโมโกลบินมากกว่าเนื้อเยื่อในสมองปกติ
ค่ะ อืม
ทำให้นะคะเราการดูดซึมเนี่ยมันแตกต่างกันเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะประมวลอาการบาดเจ็บเบื้องต้นออกมาให้คุณได้ทราบกัน
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะก็คือพอเข้าเครื่องนี้จะเห็นเลยว่าเอ้ยมีเลือดข้างมากน้อยแค่ไหน
และเครื่องนี้ไม่ใหญ่นะเครื่องนี้เล็กนิดเดียวนะคะสามารถสแกนแบบอย่างรวดเร็วแบบเบื้องต้นได้เลยว่าเอ๊ะสมมติถ้ามีแบบน้ำคั่งหรืออะไรในสมองเนี่ยมันจะปิ๊บปิ๊บของมันจะแบบบอกอาการมาเลยแต่ถ้าคุณลองสแกนคร่าวๆแล้วไม่มีอะไรก็เริ่มวางใจแล้วเบื้องต้นแบบอาจจะไม่มีอะไรรุนแรงกระทบอันตรายขนาดนั้น
อืม จ้ะ
และตัวเครื่องนี้นะคะเขาบอกว่ามีการเพิ่ม CPU มีปุ่มควบคุมที่หน้าจอให้สามารถทำงานได้แบบครอบคลุมเลยไม่ต้องพึ่งเซ็นเซอร์นะคะสามารถใส่แบตเตอรี่ได้ทั้งแบบชาร์จนะคะหรือว่าใส่ถ่านไฟฉายก็ได้ถ้าแบบรีบรีบร้อนชาร์จไม่ทันใส่ถ่านไฟฉายขนาด
อุ้ย
AA นะคะใส่เข้าไปเลย
อุ้ยด
แล้วก็เขาสามารถีประเมินนะคะคนที่บาดเจ็บทางศีรษะเนี่ยเลือดออกทางสมองเนี่ยสามารถประเมินได้ทันทีและเขาส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะใช้เครื่องนี้1เลยคนทั่วไป
ค่ะ
2ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ3พวกนักกีฬา
อืม
สังเกตไหมนักกีฬาเนี่ยก็จะมีหลากหลายกีฬาคุณผู้ชมค่ะที่เราแบบสามารถแบบดูว่าเอ๊ะเป็นกีฬาที่ต้องปะทะกันรุนแรงต้องเกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงเช่นนักมวย
นี่ไง อ่า
นักรักบี้นักฟุตบอลบางทีแบบโอ้โหกระเด้งโด่งไปแล้วหัวกระแทกลงไปเราไม่รู้หรอกว่าณจุดนั้นกว่าเขาจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไหวไหมบางคนแบบสปีนหรือแรงกล้าหัวกระแทกขึ้นมาวิ่งต่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายคุณเนี่ยอาจอุบัติเหตุมากกว่านั้นก็ได้
จริง อืม เล่นต่อ จริงจริงอันนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยนะเครื่องก็เล็กๆสามารถแบบว่าพกพาได้แบบทีมกู้ชีพกู้ภัยยังมีไว้ดีมากเลย
ถูกไหมคะ ก็ล่าสุดก็เตรียมเฮกันได้เลยนะคะเพราะว่า FDA นะคะได้อนุมัติการใช้งานให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะและทหารสามารถใช้งานได้แล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราสามารถตรวจสอบตัวเองได้เบื้องต้น
เออดีจังเลยเนาะ
นะคะไม่ต้องรอไป CT สแกนอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะรู้ว่าเลือดคั่งตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเวลาหกล้มทีก็เอ้ยเอาเครื่องมาสแกนหน่อยสิมันเอ้ยยังไงบ้าง คือถ้ามันไม่ได้หนักมากไม่ต้องสแกนก็ได้ แต่ว่าจริงๆเรามีติดบ้านไว้สักบ้านละเครื่องก็ยังดีนะ
อืม คิดดูผู้ใหญ่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกเวลาล้มนิดๆหน่อยๆเนี่ยหัวเขากระแทกเขาอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร
จริง
การปวดหัวของเขาเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วอาจจะมีอาการผลข้างเคียงก็ได้
ใช่ซื้อติดบ้านไว้เหมือนประหลอดวัดไข้อะจริงๆมันก็สำคัญเหมือนกันเอามาเรื่องต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของแฟชั่น
อืมอืม ค่ะ ชอบจังเลยเรื่องของแฟชั่น
ชอบไหมเรื่องแฟชั่นนี้นะคะไม่ใช่แฟชั่นธรรมดาค่ะแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ดูล้ำสมัยมากเขาทำมาจากเครื่องปริ้นค่ะปริ้นไม่พอนะมาแบบ 3D 3 มิติด้วย
อ๋อ เอ้ยตอนนี้เขากำลังคิดในการปริ้นแบบ 3D เนี่ยเขาจะนำไปสร้างโมเดลบ้านหรือสร้างนู่นสร้างนี้เขาจะสร้างได้เลยรองเท้าก็เอานำมาทำแล้วเหรอ
จ้ะ ใช่ ถูกต้องคุณผู้ชมลองดูภาพประกอบไปด้วยกันเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่มีความเก๋มากๆเลยทีเดียวเห็นไหม้คะว่าเทคโนโลยีเนี่ยก้าวล้ำไปทุกวันเลยค่ะไม่แพ้กับโลกแฟชั่นเหมือนกันเทคโนโลยีแทรกซึมเข้ามาในโลกแฟชั่นแล้วนะทำให้เกิดรองเท้าเก๋ๆที่เราเห็นนะคะ
อ่ะ โอ เว้ยแต่ก็ดูเก๋ไก๋ดูทันสมัยดูแฟชั่นโฉบเฉี่ยวเลยนะ
เก๋ ใช่แล้วค่ะรองเท้าคู่นี้ค่ะลินมีชื่อว่าเมโลเนียนนั่นเองนะคะสำหรับเมโลเนียนค่ะได้การร่วมมือร่วมใจของดีไซเนอร์2แขนงมารวมตัวกันคนแรกนะคะเธอมีชื่อว่าเนมค่ะเนมนะคะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์และอีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าโซซันค่ะสองคนนี้นะคะมีงานดีไซน์ที่แตกต่างกันคนนึงเนี่ยดีไซน์เสื้อผ้าอีกคนนึงเนี่ยเป็นนักดีไซน์อุตสาหกรรม
ค่ะ อืม
แล้วเขามาร่วมมือกันทำให้รองเท้าคู่นี้ขึ้นมา
โอ้ยแต่ก็แบบ
เก๋ใช่ไหม
มันเป็นไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะ
จริงถ้าหากเราแบบพินิจพิจารณานะคะสำหรับทรงรองเท้าเราจะเห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมรองเท้าคู่นี้ลักษณะมันเหมือนกิ่งไม้ที่ตายแล้วมาไขว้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 กัน
อือหือ
ซ้อนกันเป็นชั้นๆสวยดีนะแต่จริงๆแล้วค่ะแรงบันดาลใจเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าสำหรับเนมเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
ที่ไม่มีสปีชีส์นั่นก็คือเขามีความรู้ค่ะเขามีความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตระดับไมโครไบโอโลจี
อ่ะฮะ เออมันอาจจะอยู่ในแทรกซึมที่เอลินมันไปไกลคือยังไงเหรอ
คือแบบว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กมากๆเป็นเซลล์ค่ะลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นใย
อ๋อ
โยงใยข้ามกันไปข้ามกันมาถูกต้องแล้วเขาก็นำความรู้ตรงนี้นะมาบวกกับความรู้ของโซซานอีกทีหนึ่งพอสองคนนี้มารวมตัวกันปุ๊บก็ได้รองเท้าเก๋ๆแบบนี้ขึ้นมา
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้วอ่ะฮะ เซลล์ อือหือ โอ้โหเอ๊ะแต่ถ้าเรานึกถึงของเราเองสมมติถ้าเรามีเครื่องเครื่องนี้แล้วเราอยากดีไซน์รองเท้าของเราเองในแบบฉบับของเราเองก็ได้
สุดยอด ใช่ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ถูกไหม
และต้องบอกเลยว่าสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ ใช้แล้วเนี่ยสามารถนำมารีไซเคิลได้ด้วย คือบางทีรองเท้าทั่วไปที่เราใช้อะพังติดกาวกี่ครั้งพังก็ต้องทิ้งไป
อืม ค่ะ
แต่สำหรับวัสดุที่เขานำมาใช้นะคะ เป็นวัสดุจากไนลอนนั่นเอง สามารถนำมารีไซเคิลได้ในอนาคตคำว่ารีไซเคิลนี้สามารถเปลี่ยนรูปแบบไปได้เลย
อ๋อ อ่ะฮะ
ไม่จำเป็นต้องแบบเอามาซ่อมแปะเอาเปลี่ยนสีนั่นไม่ใช่คือเปลี่ยนรูปแบบได้เลยนะและที่สำคัญถ้าหากเรามองดูแล้วเนี่ยลักษณะมัน
อ๋อ
ไม่เหมาะกับผู้หญิงที่จะใส่ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ใส่ไปซื้อของยังไม่โอเค แต่ต้องบอกเลยนะคะว่ารองเท้าคู่นี้ถูกสร้างออกมาให้เหมาะสมกับสรีระของผู้หญิงแล้วใส่ได้จริง ซึ่งมีการใส่เดินแบบแล้วคุณผู้ชมในงาน
อืม
Mercedes-Benz นะคะ Fashion Week เมื่อปี
ค่ะ
2010 เนี่ยแหละ นางแบบเนี่ยเดินเฉิดฉายสวยมาเลยกับรองเท้าคู่นี้ละค่ะ เจ้าเมโลเนียน ถ้าหากเราดูนะจะนึกถึงคนคนหนึ่งที่ควรจะใส่
เลดี้กาก้า
ราราอุรารา
เอ ถูกต้อง
ราบารากากาเหมาะมากคุณแม่ใส่แล้วดูดีมาก
ถ้าเลดี้กาก้าต้องมีพันถึงหน้าแข้งขึ้นมาถึง ปลายนิ้วชี้
ถ้าจะพันกันเยอะขนาดนั้นแล้วก็พักก่อนไหม
นะคะข่าวของเราที่นำมาฝากกันแต่ละอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องความสวยความงามเรื่องนวัตกรรมนะคะก็มีมาให้คุณผู้ชมเพียบเลยแต่ช่วงหน้าก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ใช่ไหมพาว
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับใครนะคะอยากติดตามอยากรู้ว่าช่วงหน้ามีเรื่องอะไรใครปวดโอ้ยปวดโอ้ยติดตามให้ได้ค่ะกับรายการวิตามิน
พลิง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว Skin Recipe ความมหัศจรรย์จากธรรมชาติ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เพียงครั้งแรกที่ได้สัมผัส
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ
วิตามิน
พลิง
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราเกริ่นกันไว้แล้วว่าเราจะมาพูดถึงอาการปวดหลัง
ค่ะ
บางคนปวดหลังแล้วปวดหลังเรื้อรังทำอะไรมันก็ไม่สะดวกไม่สบายรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงอะ
อุ้ยเอลีเป็นคนหนึ่งนะที่มีอาการปวดหลังตลอดนะคะเวลาหายใจเข้าในหลังจะดังก๊อกนะคะแล้วก็ถ้าพอจริงๆเวลาหายใจเข้าลึกๆจะเป็นแต่ถ้าแบบประมาณว่าเราไม่หายใจเข้าเนี่ยมันจะปวดขัดอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร
จ้ะ หุย ถ้าลิ้นไม่หายใจเข้าลิ้นก็ตายสิคะเอ๊ยยังไงนะ
ไปถึงหายใจเข้าลึกๆอย่างเงี้ย
คือการปวดหลังเนี่ยน่ากลัวมากคุณผู้ชมบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องปวดนะมันเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างในร่างกายเราด้วย
อืม
คุณลองสังเกตดูเวลาคุณไอหรือว่าจาม
ค่ะ
ถ้าไอแบบ <gasps> อะชิว จามอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแบบยกขึ้นทั้งตัวจะเกิดอาการปวดหลังขึ้นมาได้เพราะว่าเกิดอาการเกร็งตัวนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการปวดหลังได้นะจากนั้นลองสังเกตตัวเองดูว่าพอไอและจามเสร็จแล้วเกิดอาการปวดหลังเจ็บหลังไหมวิธีการรักษาเนี่ยให้คุณไปเอ็กซเรย์แล้วก็พบแพทย์เลยถ้าเราทิ้งไว้บางทีเป็นเรื่องที่อันตรายมากค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะนะคะการปวดหลังเนี่ยมีอย่างที่บอกมีหลากหลายสาเหตุใช่ไหมมาสาเหตุที่2เขาบอกว่าการทำพฤติกรรมที่ซ้ำๆ
จ้ะ ยังไงคะ
นะคะหลายๆคนบอกว่านะคะปกติเนี่ยพฤติกรรมที่เราทำทุกวันเนี่ยอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะคะหลายๆคนนึกถึงโรคกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือเพราะตอนนี้หลายๆคนออฟฟิศซินโดรม
อ่ะ จริง
พิมพ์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 อยู่ออฟฟิศต้องพิมพ์ตลอดเวลาใช้ข้อมือเกร็งข้อมือตลอดเวลานะคะจิ้มคีย์บอร์ดทุกวันนั่นแหละก็เป็นสาเหตุหรือว่าแพทย์นะคะบอกว่าบางคนเนี่ยนะคะแบกของหนักมากเกินไปเคยเป็นไหมยิ่งสาวๆเนี่ยนะคะกระเป๋านี้ใหญ่เบ้อเร่อแบกไว้ข้างเดิมซ้ำๆทุกวันเนี่ยนะคะก็เกิดอาการปวดได้เช่นเดียวกันมันไม่ได้ปวด่ได้แค่ไหล่แต่ไปลามไปถึงหลังเลย
อืม จริง ใช จริงแล้วคือสาวๆเนี่ยไม่ใช่ใครคุณผู้ชมเอลินเนี่ยแหละมีทุกอย่างเพื่อนอยากได้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือรุ่นนั้นนางไม่มีนางก็มีที่ชาร์จให้เพื่อน
เขามีสแควร์
คนนี้น่าคบน่ารักมากเลยต้องระวังนะเห็นไหมเลยปวดหลังเลยนะคะต้องระวังนิดนึงอ่ะสาเหตุที่3ค่ะก็คือนั่งอยู่กับที่หรือว่าอยู่แบบที่เดิมนานๆอ่ะนั่งท่านี้ก็นั่งท่าเดิมนานๆเหมือนคนที่แบบขับรถนานๆนึกออกไหมพออยู่ท่านี้นานๆปุ๊บนะคะเขาบอกว่าน้ำไขข้อนะคะมันจะไหลเวียนไม่สะดวกทำให้เกิดอาการเหนียวหนืดส่งผลให้เราปวดหลังนั่นเองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไม่อยากทรมานกับอาการปวดหลังหมั่นลุก
อ๋อ อือหืออือหือ อ๋อลุกเดินบ้างอ๋อเหมือนที่เขาบอกไงเวลาสมมุติถ้าคุณจะต้องไปบินไกลๆ12 ชั่วโมงหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะนั่งนานๆบนเครื่องบินไม่ดีต้องเดินบ้างเดินให้ผ่อนคลายบ้าง
ขยับ ร่างกายใช่ อืม ต้องเดินลุกขึ้นปีดปีดปีดเดินเลยหรือว่าสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาพักเดินไปกดน้ำบ้างเดินไปเมาส์มอยกับเพื่อนบ้างอุ้ยผู้ชายบล็อกนั้นหล่อจังเลยนู่นนี่นั่น
เอออันนี้พูดถึงอันนี้ก็ดีนะเป็นเคล็ดลับที่ดีนะในการหาเรื่องเดิ่น
เมาได้ ใช คือแบบเดินออกไปดูวิวสูดอากาศแบบนี้เราก็ happy ด้วยทำงานไม่เบื่อเราก็ไม่ปวดหลังด้วย
อ่า อีกข้อหนึ่งค่ะเป็นอาการที่คุณอาจจะไม่ทันระวังตัวนั่นก็คือการนอนหลับการนอนหลับนะคะเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแต่การนอนหลับจริงๆแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะส่งผลร้ายถ้าคุณนอนหลับผิดวิธี
จ้ะ อ่า
นะคะคุณควรดูที่นอนว่าที่นอนเนี่ยถูกต้องไหมหมอนสูงไปหรือเปล่าต่ำไปหรือเปล่านะคะท่านอนของคุณผิดหรือเปล่าเพราะนั่นอาจจะส่งผลทำให้คุณปวดกระดูกสันหลังก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะก็ควรเลือกหมอนเลือกที่นอนทุกอย่างเนี่ยนะคะให้ถูกต้องตามสุขลักษณะจะเป็นดีที่สุดค่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะข้อต่อไปต้องมาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าค่ะบางคนเนี่ยใช้กระเป๋าใบใหญ่พอมีกระเป๋าใบใหญ่ปุ๊บก็เลยใส่ของเยอะใส่ของเยอะก็จำเป็นต้องแบกทั้งหมดนะคะทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหาเลือกเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นอย่างวันนี้อะสมมติว่าไปเดินเที่ยวสวน
อืม
ยาแก้ไอเอาไปไหมไม่ต้องหรอกยาปวดท้องธาตุน้ำขาวไม่ต้องเอาไป
แต่สิ่งที่เราเอามามันจำเป็นทุกอย่างเลยนะ
ใช่เผาชอบใจของเอลินคือจริงๆอย่าแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ทุกอย่างมันต้องพร้อมมันต้องเป๊ะเปลี่ยนแนวกระเป๋าบ้างจากที่เคยสะพายแบบว่าไหล่เดียวอ่ะลองซื้อเป้ไหม
<laughs> ค่ะ อืม อือฮึ
เปลี่ยนเป็นเป้อีก 2-3 วันเปลี่ยนเป็นถุงหิ้วไหมก็คือพยายามใช้ทุกส่วนของร่างกายกระจายน้ำหนักไปจะได้ไม่ปวดเฉพาะหลังจุดเดียวไง
ถูก พอสังเกตไหมว่าอาการต่างๆเหล่านี้ที่เราพูดมาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นจากอาการของเราเองทั้งนั้นเลยนะคะเป็นจากพฤติกรรมที่เราทำเป็นประจำถ้าเราไม่รู้จักสังเกตตัวเองเนี่ยนะคะอาการเหล่านั้นก็ไม่หายไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หันมาสังเกตตัวเองนะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะวิธีการรักษาจะทำยังไงเราต้องไปคุยกับคุณหมอผู้รู้แล้วล่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอจิระเดชรออยู่แล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จิรเดช ตุงคเสรณีนะครับหมอโรคกระดูกและข้อหรือหมอออร์โธปิดิกโรงพยาบาลพญาไท2นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ปวดหลัง ปวดคอหรือปวดเอวนะครับ อาการปวดหลังปวดคอหรือปวดเอวเนี่ยนับเป็นปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไข้ มาหาแพทย์ทางด้านออร์โธปิดิกนะครับ เป็นอาการอันดับหนึ่งเลยนะฮะผมเรียนว่าอาการที่พบบ่อยมากที่สุดอันดับหนึ่งเลย ก็คือเรื่องปวดเอว นะครับปวดเอวนี่บางคนพูดว่าปวดเอวเนี่ยคือปวดหลังเนี่ยรวมไปถึงตั้งแต่ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดก้นกบ ปวดเอวนะฮะอันนี้เราหมายความว่าเป็นอาการปวดหลังทั้งหมดนะครับ อาการปวดคอปวดเอวปวดหลังเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรครับ อันดับหนึ่งก็คืออายุต้องยอมรับว่าพอเราอายุแก่ตัวขึ้น โดยเฉพาะอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยร่างกายก็จะมีสภาพความเสื่อมนะครับความเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งที่ข้อต่อกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกสันหลังนะครับเอ็น แคปซูลและกล้ามเนื้อนะฮะอันนี้เป็นกันทุกคนตั้งแต่อายุ 40 อย่างน้อยที่สุด คนไข้ที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป อย่างน้อยต้องเกิดอาการปวดหลังอย่างน้อย 1 ครั้งใน 1 ชีวิตนะฮะครั้งหนึ่งต้องมีอาการนะครับ อันที่ 2 ก็เกิดจากการเขาเรียกท่าทางที่ผิดปกติก็คือ bad position ก็คือการที่นั่งส่วนใหญ่เป็นการนั่งที่นานเกิน อันที่ 2 คือนั่งผิดท่า อันที่3เนี่ยสาเหตุก็คือการบาดเจ็บมาแต่ก่อนนะครับ เช่นเราเคยอุบัติเหตุจากการกีฬาสมัยที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ การบาดเจ็บทาง ยวดยานพาหนะถูกรถชนมาก่อน อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหลักๆ ปัจจัยอื่นๆเช่นการติดเชื้ออะไรแล้วแต่หรือการผ่าตัดมาก่อน หรือว่าเป็นโรคประจำตัวมาก่อน อันนั้นเป็นปัจจัยรองไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการนั่งที่ผิดปกตินะครับ หรือการนั่งนานมากเกินไป สมมติเรานั่งเนี้ยผมนั่งทำงาน อยู่เนี่ยเรานั่งทำงานที่ทำงาน เสร็จแล้วเรากลับไปที่บ้านเราก็ยังไปนั่งทำงานต่อที่หน้าคอมพิวเตอร์ หมอนรองกระดูกแล้วก็ข้อต่อของเราเนี่ยก็ไม่มีการพักผ่อน ไม่สามารถคืนตัวนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่า overuse syndrome overuse syndrome หรือว่า office syndrome เนี่ยคือโรคเดียวกันครับ คือทำให้ก่อให้เกิดความเจ็บปวดที่บริเวณกระดูกสันหลัง กล้ามเนื้อ และทำให้เกิดอาการปวดหลัง และปวดแบบเขาเรียกปวดแบบเรื้อรัง โดยเฉพาะปวดแบบทรมาน วิธีการรักษา ถ้าเราพูดแล้วเรารู้เราเป็นทำไงครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ก็จะไม่มาหาหมอก่อน ส่วนใหญ่ก็จะไปหาหมอนวด ซึ่งเราก็ไม่ห้าม ถ้าเกิดว่าเรานวดก่อนนะครับ หรือประคบร้อน ใส่ที่พยุงเอว ทานยาแก้ปวดระยะสั้นๆ อันนี้ผมถือว่าเป็นการรักษาด้วยตัวเราเอง ไม่ผิดกฎนะครับ รักษาได้ แต่เมื่อไหร่อาการที่เป็นเนี่ยภายใน 1-2 อาทิตย์มันไม่หายไป หรือมากกว่า 3 เดือนนะครับ หรือมีการปวดร้าวไปที่อื่นนะครับ มีอาการร้อนๆ มีอาการขาชาแขนชา อันนี้ ผมแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์ทำการตรวจวินิจฉัยโดยการให้แพทย์ตรวจนะครับและทำการส่งตรวจเอ็กซเรย์ธรรมดาก่อนถ้าเรารู้ว่าอาการนั้นเป็นมากรุนแรงเราก็จะทำการตรวจวินิจฉัยโดยทำเอ็กซเรย์แม่เหล็กนะฮะหรือเรียกว่า MRI นะครับเราก็จะวินิจฉัยได้ถูกต้องว่าคนไข้เนี่ย มีสาเหตุอาการปวดนั้นมาจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน ข้อต่อกระดูกสันหลังอักเสบกระดูกสันหลังหักยุบอันนี้เป็นต้นนะฮะบอกได้ อันนี้ถ้าเรารู้ว่าเรามีอาการปวดหลังเนี่ยโดยเฉพาะการปวดเรื้อรังเนี่ยการรักษาแบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆครับ4ประเภทใหญ่ๆ1ก็คือการรักษาทางยา การรักษาทางยาได้แก่การให้ยาแก้อักเสบคลายกล้ามเนื้อนะฮะแก้ปวดอันนี้แล้วไปนะครับถ้าทานไปประมาณสัก1 อาทิตย์หายก็จบอันที่2ก็คือการทำ กายภาพบำบัดครับ กายภาพบำบัดก็คือทำการประคบร้อนการดึงหลังนะครับการนวดโดย นักกายภาพบำบัดที่เชี่ยวชาญนะครับอันที่3การใช้อุปกรณ์พยุงหลังไม่ว่าจะเป็น soft collar พยุงคอหรือ lumbar support หรือ